นี่ เป็นไหโบราณครับ เครื่องปั้นดินเผา ของโบราณนะครับ แต่เก่าแก่ อยู่ข้างล่างเนาะชั้นล่างของหอแก้วนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็น ปืน กาบหอย โอ้ของเก่าแก่พี่น้อง เก่าแก่เครื่องนวดข้าวตำข้าว ตำข้าว นวดข้าว นวดข้าวแบบโบราณเก่าแก่พี่น้อง ตีกระบองอ้อยไฟสมัยเก่า ครับนี่คือกระบองอ้อยไฟสมัยเก่าพี่น้องเครื่องครัวเครื่อง แบบโบราณ เครื่องหาปลา อุปกรณ์ โบราณพี่น้องต่างๆมา เป็น รวบรวมเป็น นิทรรศการให้ได้ชม นะครับพี่น้อง สวยงามเยี่ยมชมเลย อยู่หอแก้ว จังหวัดมุกดาหารพี่น้อง เป็นคำหมากคำพู โบราณ บาย ตีตำหูกพี่น้องโอ้หลายแนวหลายอย่างหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวแสดงเป็นศูนย์วัฒนธรรมเนาะ ศูนย์ เรียนรู้ พร้อมพี่น้องศูนย์เรียนรู้ มีหีบเหล็ก ของใช้โบราณ ครับใช้โบราณหลายแนว ตาชั่งโบราณพี่น้องตาชั่งพิมพ์ดีดว่าสิเป็นวิทยุ มุมนี้เนาะ ของเก่าแก่ หลายแนวพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่าง รวบรวมกัน นี่ของกอง กอง มโหระทึกนะ กองมโหระทึกสัตว์ เป็น เครื่องปั้นดินเผา นี่ ชมวิวแม่น้ำโขงครับพี่น้องมาเลย วิวสวยงามทางคุณก็จะเป็น ฝั่งลาว นะครับฝั่งลาว สวยงาม พาชม แก่งน้องครับชมแก่งสวยงาม แม่น้ำ
เกาะมัน ไปสร้างบ้านเนาะ
ชมเกาะชมแก่งโอ้ยเป็นเกาะกลางน้ำพี่น้อง
เหรียญสิบมาหยอด
เกาะกลางน้ำโอ้ยแม่น้ำโขง สวยงาม วิวสวยพี่น้องนี่พาชมเมืองมุกดาหาร นี่เป็นเมืองมุกดาหาร มุมสูงพี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากครับเอ้ย นี่ก็ มองไกลๆก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว นี่เป็นแม่น้ำโขงโอ้สวยงามพี่น้อง วิว ทางบนก็จะเป็นสปป.ลาวเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดจุดสูงสุดของหอแก้วนะครับหอแก้วมุกดาหารเมืองมุกดาหารของเราครับ ขึ้นฮอดจุดสูงสุดสุดท้ายแล้วข้ามอากาศครับพี่น้องเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับพี่น้องเนาะ ขึ้นฮอดสุดท้ายแล้ว ครับ ข้ามมาไหวครับ
อย่าบอกแห้งนะลูกมันเด้อ
พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลพี่น้อง
นี่เดี๋ยวดูหลานเจ็ดพื้นที่
กันสุดท้ายแล้ว ครับขอพร วันนี้สิพาชมวิวพี่น้อง ชมวิว ครับ สำหรับคลิปนี้มาเที่ยวหอแก้ว จังหวัดมุกดาหารพี่น้อง ฝากพี่ตัวน้องสำนีนะครับเนาะ คลิปนี้แสนว่าพี่ละน้องไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสวัสดีครับ